เป็นกล่องเครื่องมือช่างที่ผมมีติดบ้านไว้นะครับ จะเป็นกันแบบนี้ จะเป็นแบบนี้ครบเซ็ตสะดวกครับเรียบร้อย แล้วก็เวลาเปิดเข้ามาปุ๊บถือว่ามีเครื่องมือช่างที่เกือบที่จะครบเลยนะครับ เป็นพื้นฐานมีชุดบล็อกชุดใหญ่ ชุดบล็อกชุดใหญ่ก็เริ่มตั้งแต่เบอร์ 8 จนกระทั่งถึงเบอร์ 27 ไล่ไปเรื่อยๆ หรือจะเป็นชุดเล็กนี่จะเป็นชุดเล็กก็ต้องเริ่มตั้งแต่เบอร์ 4 ถึงเบอร์ 13 ไล่มาแบบนี้ ก็จะมีไขควงที่เรียกว่าเป็นแบบนี่หัวแบบนี้ให้นะครับขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกใช้งานในรูปแบบไหนนะครับชุดบล็อกชุดเล็กชุดใหญ่ไขควงแฉกไขควงแบนประแจครับตั้งแต่เบอร์ 6 ถึงเบอร์ 17นะครับแล้วก็จะมีเนี่ยครับคีมล็อกชุดเล็กแล้วก็จะมีหกเหลี่ยมหกเหลี่ยมชุดใหญ่ชุดเล็ก แล้วแต่ว่าเราจะเลือกจะเป็นการใช้งานในรูปแบบไหน จะเป็นแบบนี้ ตัวนี้ก็จะมีพวกคีมแดงนะครับ แล้วก็มีคัตเตอร์ มีตลับเมตรในการที่จะวัดความยาวเป็นเบื้องต้นกับการใช้งานสำหรับช่าง ตอบโจทย์เลยครับ โอเค ลองไปหาใช้กันดูติดบ้านไว้นะครับ เป็นเครื่องมือช่างที่เรียกว่าเป็นแบบพื้นฐานจริงๆครับ